นายอรรณพ ปัญญาหรือต่ายเดอะวอยซ์ เจ้าของร้านอิ่มจังข้าวแกง 20 บาท ซอยชัยพฤกษ์ 2 ตั้งอยู่หน้าร้าน Sea Space Pattaya โดยต่ายเดอะวอยซ์เล่าว่าก่อนหน้านี้ตนเองเป็นนักร้อง ซึ่งในแต่ละเดือนนั้นจะมีรายได้จากมินิคอนเสิร์ต 10-20 คิวต่อเดือน หลังจากที่เกิดโควิด -19 แทบจะไม่มีงานเลย และได้เปิดร้านอาหารแบบอลาคาร์ทชื่อร้าน Sea Space Pattaya ก่อนที่จะมีรายได้ 4-50,000 บาท และมีพนักงานกว่า 40 คน แต่พอมาเจอการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทางรัฐมีคำสั่งไม่ให้ขายของนั่งกินในร้าน ทำให้ตนเองต้องปรับตัว โดยพนักงานที่ร้านหันมาขายข้าวแกงถุงละ 20 บาท รายได้อาจจะไม่เพียงพอ แต่เพื่อความอยู่รอด พอที่จะมีรายได้เลี้ยงพนักงานและประคับประคองร้านให้ผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปให้ได้นายอรรณพ ปัญญาหรือต่ายเดอะวอยซ์เล่าว่า หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตนเองได้มีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เพื่อตัวเองและเหล่าพนักงานกว่า 23 คนอยู่รอด ซึ่งข้าวแกงในแต่ละวันจะทำวันละ 10-20 เมนู สดสะอาดใหม่ทุกวัน สลับสับเปลี่ยนกันไป แต่ก็มีไม่กี่เมนูที่ยังคงต้องทำยืนพื้น อาทิไข่พะโล้ต้มจืด หน่อไม้หวาน ต้มจับฉ่าย เป็นต้น อีกทั้งยังมีเมนูขนมหวานอาทิบัวลอยลอดช่องขนมเปียกปูน ก่อนหน้านี้มีคิวมินิคอนเสิร์ตกว่า 21 คิว แต่พอมาเจอโควิด -19 พบว่าทุกอย่างกลับกลายเป็นศูนย์ ทำให้ต้องผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายข้าวแกงถุงเพื่อความอยู่รอด
โอ้ข้าวแกงนี่เยอะมากนะครับเป็น10เมนูนะครับผมก็คือจะเปลี่ยน ถ้าตอนเช้านะครับเมนูไหนขายหมดบ้างเราก็จะซ้ำเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดเมนูไหนที่มัน ซ้ำๆกันบ่อยเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนนะครับพยายามไม่ให้มันซ้ำกันมากแต่เมนูที่จะต้องมีทุกวันนะก็จะเป็นพะโล้นะครับต้องมีทุกวันแน่นอนนะครับพะโล้คนกินทุกวันไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้มจืดนะครับอะไรเงี้ยต้องมีทุกวันนะครับต้มจับฉ่ายอะไรเงี้ยนะครับ นะฮะแล้วก็
ก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่มาขายข้าวแกงอะครับ รายได้เล่นดนตรีเท่าไหร่ครับ
โอ้ รายได้ ก็พอใช้จ่ายได้ครับ ก็ก่อนหน้าที่โควิดจะมาก็มีคิวคอนเสิร์ตอยู่ประมาณ เป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับประมาณ21คิวนะครับพอโควิดมาตูมคือทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลยนะครับรายได้เดือนนึง ก็พออยู่ได้นะครับผม
ครับผมร้านอยู่ตรงไหนครับ ตั้งอยู่ตรงไหน อยากเชิญชวนนะครับให้เชิญชวนลูกค้า
ร้านนะครับถ้า ลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าในพื้นที่นะครับ pattaya นะครับขับรถมุ่งหน้าทางสัตหีบนะครับพอมาถึงสี่แยกชัยพฤกษ์นะครับเลี้ยวซ้ายมาทางสนามกีฬานะครับร้านอยู่ขวามือประมาณ50 เมตรนะครับผมก็นี่เลยฮะตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเข้ามานะครับใครที่ดูรายการนี้อยู่นะครับเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะมีของแถมให้เล็กๆน้อยๆนะครับผม
อยากเชิญชวนให้ลูกค้ามาชิมอาหารที่ร้านยังไงครับร้านเปิดปิดกี่โมงครับผม
โอเค ร้านของเรานะครับเปิดปิดตั้งแต่เช้าเลยนะครับเปิดตั้งแต่เช้านะครับเปิดปิดตั้งแต่เช้าเปิดตั้งแต่เช้านะครับพนักงานเนี่ยต้องมาเตรียมอาหารตั้งแต่ 4:30 นะครับต้องมาทำนะครับแล้วว่าร้านเปิดขายตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับเรียกได้ว่าสายบุญเนี่ยนะครับมาถึงก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็ใส่บาตรได้เลยนะครับตักบาตรกันได้เลยตอนเที่ยงก็จะให้น้องๆพนักงานนะครับพักเบรกแป๊บหนึ่งนะครับเพราะน้องมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ตอนประมาณช่วงบ่ายๆเนี่ยก็ออกมาขายกันอีกนะครับไปจนถึง 2 ทุ่มนะครับ ประมาณนี้ครับ ฉันจะมีแต่เธอในใจ เสมอ ความทรงจำดีๆยังคงเหมือนเดิม อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมาแค่ไหน ฉันไม่เคยเลย ไม่เคยเสียใจ ที่ได้รักเธอ